สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ พบกันเช่นเคยกับปิยาพระเครื่องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม มีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆนะคะ รายการที่1เป็นของโบราณเก่านะคะ ไม่ทราบที่นะคะ ราคา300 บาทนะคะ รายการที่2ตะกรุดหลวงปู่บุญวัดชายนานะคะ จังหวัดระยอง 300 บาทนะคะ รายการที่3ตะกรุดพุกเก้าครูบาวังนะคะ พร้อมตะกรุดโทน 200 บาทนะคะ รายการที่4ตะกรุดลูกปืนนะคะ ของพระอาจารย์ตีใหญ่ วัดสุมโนนะคะ ชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ300 บาทนะคะ รายการที่5ตะกรุดเนื้อทองเหลือง หลวงพ่อทบนะคะ วัดชนแดน 300 บาทนะคะ รายการที่6ตะกรุดหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีปี13นะคะ 300 บาท รายการที่7เชียงแสน สิงห์1เกตตูมนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ300 บาทนะคะ รายการที่8ตะกรุดหลวงปู่สุข ปากคลองมะขามเฒ่านะคะ พิมพ์รัศมี 300 บาทนะคะ รายการที่9ตะกรุดขี้ข้างนะคะ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว 300 บาทนะคะ รายการที่10ตะกรุดโทนปิดตาพิมพ์สะดุ้งนะคะ ลงรักปิดทองหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วนะคะ 300 บาทนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ รายการที่11ตะกรุดหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโพโคสิการาม จังหวัดชัยนาทนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่12ตะกรุดโทน หลวงปู่หมุนนะคะ วัดบ้านจาน จังหวัดศรีสะเกษนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่13ตะกรุดโทนหลวงพ่อทบ วัดชนแดนนะคะ ปี14 300 บาทนะคะ รายการที่14ตะกรุดโทนหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่
No. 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 กินข้าว
300 บาทนะคะ
อิ่ม
รายการที่15
เพิ่งกลับ
ไก่แจ้ป่า ด้านหลังตะกรุดครูบาวังนะคะ
เค เค
300 บาทนะคะ รายการที่16
แต่งผัก
รายการที่16เต่า หลังพลอยนะคะ จานมือ ลงรักปิดทองหลวงปู่หลิวนะคะ วัดไร่แตงทองปี2522นะคะ300 บาทนะคะ รายการที่17เบี้ยแก้ หลวงปู่รอด วัดนายยะโลงนะคะ300 บาทนะคะ รายการที่18งัวธนู ว่านผสมขี้ข้างนะคะ ครูบาวังนะคะ300 บาท รายการที่19พระขุนแผน ตะกรุดรอบองค์นะคะ สวยๆนะคะ ด้านหลังจานมือ ทองเหลืองหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่นะคะ300 บาทนะคะ รายการที่20พระปิดตาพิมพ์ใหญ่ เป็นเนื้อผงนะคะ นมควายหลวงปู่เอี่ยม วัดหนัง จานมือนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ300 บาท สนใจติดต่อเบอร์โทรหรือแอดไลน์ 0805916569 ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ สวัสดีค่ะ